อ่านะครับ สวัสดีครับ ก็มาต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์อะตอมกันต่อนะครับ มาทำโจทย์ที่ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่พลังงานของแพลงก์จนถึงแบบจำลองอะตอมของนิวโบนะครับ อะไรที่ครูพูดตกๆหล่นๆไปก็จะมาจบในคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะครับ ก็เขาบอกว่า เออเวลาทำโจทย์เรื่องเนี้ยคุณครูหลายๆคนในโรงเรียนเขามักจะไม่ค่อยให้ทำโจทย์คำนวณเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามักจะเน้นไปที่โจทย์บรรยายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น อ่ะ ก็มารู้ก่อนเลยเนาะ แสงของเรามีความยาวคลื่นเท่านี้ เขาถามพลังงาน อ่ะ ซึ่งถ้าเป็นคนที่เรียนฟิสิกส์ใหม่ๆก็บอก E เท่ากับ เอช เอฟ แล้วเรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแสงความเร็วของแสงเท่ากับความถี่ของแสงนั่นแหละคูณกับความยาวคลื่น โดยเรามองว่าแสงเป็นคลื่นเป็นไฟฟ้าแทนเนาะ อันนี้เขาบอกเน้นไปที่โฟตอนของแสงเนาะ อ่ะ ทีนี้ย้ายข้างนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็น เอช ซี ส่วน แลมดา แล้วก็เออเอา แลมดาเข้ามาแทน แทน H เลข หกจุดหก อะไรก็ไม่รู้ C ก็สามคูณสิบกำลังแปดอะไรไม่รู้ แล้วก็คำนวณออกมา เอาเอาให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์อีก โอ้โห แสดงว่าอะไรเอ่ย อ่ะต้องหารตัว E ลงไปข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยโอ้ปวดหัวมาก ทำไงดีวะเนี่ยชีวิต อ่ะครูก็เลยมักจะแบบเจอหลายสถาบันนะครับ เขาก็จะบอกว่า เออ งั้นเราใช้สูตรลัดแทนละกันปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเลยแลมดาเข้าไปแทนค่าในนี้ อ่ะมันค่ามันน่าจะสองนิดๆ ก็เลยตอบ d dog ประมาณนี้นะฮะ ก็ทำไมนะครับทำไมครูถึงบอกว่าเขาไม่เน้นออกโจทย์คำนวณ เพราะอย่างแรกเลยเนาะ ถ้าเราเลือกจะใช้สูตรลัดซึ่งมันน่าจะง่ายขึ้นแหละ แต่ อาพูดตรงๆนะครับ เลขข้างบนเนี่ยครูไม่เคยจำได้เลยนะฮะ แม้แต่ตอนสอบม.ปลายสมัยครูม.หกก็ตาม ก็เลยมักจะคำนวณตรงๆเนาะ เอช ซี ส่วนแลมดาแล้วก็นึกก่อนเนาะ อันนี้หน่วยจูลนะครับ เราต้องการให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์เนาะ มันคือ หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า อะไรนั่นแหละ ให้ได้จูลถึงจะได้เท่ากับหนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์เนาะ เราก็เลยเอา E เข้าไปหารนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะครับ ข้อถัดไปเนาะ เอาละ ครูจะไม่ได้คำนวณนะเท่าไหร่นะครับ แต่อันไหนที่แบบกดเครื่องคิดเลขได้ก็จะแอบกดไปก่อนนะฮะ ก็เขาบอกว่าคลื่นไฟฟ้าตัวหนึ่งเนาะ มีความยาวคลื่นเท่านี้ มีค่าพลังงานทั้งหมด สามสิบสี่ อิเล็กตรอนโวลต์ อ่ะ อันนี้บอกความยาวคลื่น นี้บอกพลังงานมา ถามว่ามีโฟตอนกี่ตัว อันนี้นะครับ อ่ะ ดึงมาจากสมการของแม็กแพลงก์ก่อนนะครับ E เท่ากับ เอช เอฟ เขากำลังจะบอกว่า เอ่อ ในสมการของแม็กแพลงก์เนี่ยกำลังบอกว่าพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัวจะเท่ากับ เอช เอฟ แต่ยิ่งมีปริมาณเยอะ ก็จะเท่ากับคูณ n เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มว่า n เนี่ยหมายความว่ายังไงในเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ อ่ะ ที่เหลือเราก็บอกเอองั้นเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยเนาะเป็น e เท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ส่วนด้วยแลมด้าหน่วยนาโนเมตร แต่เราต้องคูณ n เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันมีโฟตอนกี่ตัวนั่นเอง คือถามตัว n ตัวนี้นั่นเอง อ่ะแทนเลขสามสี่เข้าไป หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หารด้วย สาม หก สี่ แล้วเท่ากับเออคูณด้วย n เนาะ ถ้าครูจะไม่ผิด n มันจะได้ออกมาเป็น เก้าจุดเก้า เลยก็ไม่รู้นะครับ อ่ะก็ครูขอบังคับนะครับว่าให้ต้องตอบเออตอบ เก้า ตัวละกันเนาะ เพราะว่าตอบ สิบ ตัว อีกตัวหนึ่งพลังงานมันจะมันยังไม่มาไม่ถึงนะฮะ ประมาณนั้น โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ต่อมา จากโครงสร้างอะตอมไฮโดรเจนนะครับ ตามทฤษฎีของนิวโบร์ อิเล็กตรอนที่อยู่โคจรรอบๆในรัศมีวงโคจรที่ สาม กับ สอง เป็นยังไง อ่ะ ก็อันนี้ก็เหมือนกับต้องจำสูตรนิดนึงเนาะ อ่ะพูดตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าครูไม่ได้พิสูจน์สูตรในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ครูก็จำสูตรนี้ไม่ได้นะครับ ก็ในช่วงชีวิตม หก ก็อาจจะต้องจำสูตรที่แบบไม่สามารถพิสูจน์ได้ในห้องสอบเยอะหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ ก็อย่างที่เรารู้เนาะว่าโปรตอนตรงกลางอิเล็กตรอนล้อมรอบมันจะแบ่งเป็นชั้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 นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีระดับพลังงานเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่นี้เขาพูดถึงรัศมีเนาะ มันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ อาร์ สาม มันคือ อาร์ หนึ่ง คูณด้วย สามกำลังสอง อาร์ สอง คือ อาร์ หนึ่ง คูณด้วย สองกำลังสอง อ่ะจับหารกันเลยเนาะ เราจะได้รู้ว่ามันกี่เท่า ก็เอาเป็นว่ามันจะได้เป็นเลขนี้เนาะ คือ เก้าส่วนสี่ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ หลังจากนี้จะเป็นสูตรที่ครูขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรเดียวที่แนะนำว่าควรจะจำได้นะครับ ในเรื่องทั้งหมด คือระดับชั้นพลังงานของนิวโบ แค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับ ในบรรดาทั้งหมดเนาะ R R N V N F N อาจจะไม่จำเป็นมากนักนะครับ อ่ะ มาดูกัน อิเล็กตรอนตัวหนึ่งนะครับ ถูกเร่งจนมีความต่างศักย์เท่ากับเท่านี้ อ่ะ แล้วก็เอาเข้าไปชนกับอะตอมของไฮโดรเจนเนาะ อ่ะ อันนี้ครูขอละเลยกรณีที่ทุกคนบอกว่า โอ้ครูผมเรียนฟิสิกส์มาอย่างเก่งมาก ผมรู้ว่าการชนมันมีการรักษาโมเมนตัมด้วย ช่างมันไปก่อนนะฮะ อันนั้น อ่ะ ก็เขาบอกว่ามีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งนะครับ วิ่งเข้ามาด้วยพลังงานเท่ากับ สิบสามจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์ มีอะตอมไฮโดรเจนตัวหนึ่งเนาะ มีอิเล็กตรอนอยู่ที่ระดับชั้นสถานะพื้น คำว่าสถานะพื้นนะครับ ความหมายของเขาก็คือ n เท่ากับ หนึ่ง สถานะพื้นคือสถานะที่มีพลังงานต่ำที่สุดนะครับ อยู่อยู่ที่ลบ สิบสามจุดหก อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง ต่อไปเขาบอกว่าการชนครั้งนี้ทำให้อะตอมไฮโดรเจนเนี่ยมันไปอยู่ที่ n เท่าไหร่เนาะ อ่ะ อ่า ขอขอเอาเป็นวิธีทำแบบเวอร์ชันเด็กธรรมดาก่อนละกันเนาะ ทีนี้นะครับคำว่าพอว่ามัน คำว่าเกิดการชนเนี่ยหมายความว่าอิเล็กตรอนตัวเนี้ยจะสูญเสียพลังงานบางส่วนให้กับอิเล็กตรอนตัวนี้ แล้วพลังงานที่เหลือที่ไม่เป็นจำนวนเต็ม จะทำให้อิเล็กตรอนนี้เคลื่อนที่ไปได้ด้วยพลังงานที่เหลือนั้นนะครับของเขาจะพุ่งพุ่งพุ่งไปอยู่ที่ชั้นอะไรก็ไม่รู้ก็ตามแต่นะครับ อ่ะคำว่าการที่มันเปลี่ยนชั้นพลังงานได้เนี่ยแสดงว่ามันมีการดูดเอาพลังงานบางส่วนไปสะสมไว้ที่นี่ แต่ว่าระดับชั้นพลังงานเนี้ยมันรับไม่ได้ เพราะว่าพลังงานศักย์เขาต่ำเกินไป เขาเลยจะขึ้นไปอยู่ข้างบนที่พลังงานศักย์ของเขาสูงขึ้น โดยการเอาพลังงานนี้ยัดเข้าไปแทนนะครับ ดังนั้น เวลาเราคำนวณเนาะ ให้เราคำนวณหาก่อนว่าผลต่างพลังงานระหว่างสองระดับชั้นพลังงานมีค่าเท่าไหร่เนาะ โดยให้คิดจาก เริ่มต้นไปสุดท้ายนะครับ อ่ะ แน่นอนเนาะใส่พลังงานเราให้เป็นบวกคายพลังงานเราให้เป็นลบนะครับอืม ก็สมมุติว่าใส่พลังงานเข้าไป สิบสามจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์ อ่ะ E initial ของเราก็จะเป็นเลขลบ สิบสามจุดหก เลย มันไม่ใช่ไม่ต้องหารด้วยหนึ่งกำลังสอง อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นลบ สิบสามจุดหก แล้วหารด้วย เอ็น เอฟ กำลังสอง เขียนเป็นอย่างนี้ละกันเนาะ อ่ะที่เหลือไปคำนวณหา เอ็น เอฟ มาให้เรียบร้อยเนาะว่าได้เลขอะไรก็ไม่รู้ออกมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนลองลองคิดดีๆนะครับ n เนี่ยมันจะเป็น n ที่แบบเกินมานิดหน่อย แต่ว่า ด้วยความเกินนิดหน่อยเนี่ยไอ้ส่วนเกินของตัวค่า n ที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นพลังงานของอิเล็กตรอนตัวนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ถ้ามีคนถามว่าครู ผมคิดว่าคำนวณอันเนี้ยมันยากมากเลยนะ ต้องถอด square root อะไรอีกครูมีเทคนิคอื่นไหมอ่ะ แต่เป็นเทคนิคที่ครูก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าต้องทำตาม อ่ะ อี หนึ่ง นะครับคือ สิบสามจุดหก ติดลบ หน่วยอิเล็กตรอนโวลต์หลังจากนี้ไม่ขอเขียนหน่วยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกคนลองทำแค่ครั้งเดียวนะครับคือคือแทน n เท่ากับ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆมันจะได้เลขอะไรเนาะ ลบ สามจุดสี่ อี สาม คือลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง อี สี่ คือ ลบ ศูนย์จุดแปดห้า อี ห้า คือลบ ศูนย์จุดห้าสี่ เท่าที่ครูเคยทำข้อสอบมาทั้งชีวิตนะครับครูไม่เคยเจอเกินกว่า อี ห้า เลยสักครั้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าในที่ครูโจทย์ที่ครูเตรียมมาอาจจะเกินก็ได้นะฮะไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะต้องการเน้น concept หลักไปที่อันนี้มากกว่าอ่ะแต่สมมุติว่าเออเนาะตอนอยู่ในห้องสอบครูผมไม่อยากคิดเลขอ่ะ มีเทคนิคไหมครูก็บอกว่าให้อ่ะทุกคนจำอันนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ดูว่าผลต่างระดับชั้นพลังงานอันไหนที่ใกล้เคียงเลขที่พลังงานที่ยัดเข้ามาให้กับอะตอมไฮโดรเจนมากที่สุดนะครับ ก็ เอางี้เลยเนาะให้เราคิดแบบเดิมเอา อี ไอ ลบ อี เอฟ เนาะ โดยที่คิด delta E ใหม่อ่ะ อี ไอ ต้องเป็นเลข สิบสามจุดหก และติดลบเท่านั้นนะครับอีกเลขนึงเนาะก็ให้เราค่อยๆสุ่มไปอ่ะลบ สามจุดสี่ เป็นไง หนึ่งจุดห้าหนึ่ง เป็นไง ศูนย์จุดแปดห้า เป็นไง ศูนย์จุดห้าสี่ เป็นยังไง แล้วดูว่าค่าพลังงานไหนใกล้เคียงกับเลขลบสิบลบเลข สิบสามจุดหก เอ็ดจุดสอง ที่สุดนะครับให้ตอบเลขนั้น ซึ่งเท่าที่ครูดูนะครับ น่าจะเป็นเลขนี้เนาะ ครูก็จะตอบ ห้า ไปเลยละกัน โดยที่ไม่คิดเลขแล้ว ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็น สอง วิธีที่เลือกเอาเองเนาะว่าจะเอาวิธีไหนนะครับ แต่ครูขอแนะนำนะครับว่าควรจะเข้าใจวิธีนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเข้าใจวิธีนี้ได้ วิธีข้างล่างถึงค่อยทำนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจวิธีนี้นะครับ ให้ฝึกทำด้วยวิธีนี้เท่านั้นไปก่อนเนาะ อ่ะ ข้อถัดไป พลังงานต่ำสุดของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนนะครับ อ่ะ เขามีการบอกมาให้เลยชัดเจน แล้วบอกว่าถ้าอิเล็กตรอนเปลี่ยนสถานะจาก สาม ไป สอง จะให้แสงมีพลังงานควอนตัมเท่าไหร่ อ่ะ คำว่าพลังงานควอนตัมคือเขาถามตัว เอ่อ ผลต่างพลังงานนั่นแหละว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือเขากำลังบอกอะไรเนาะ ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอะตอมไฮโดรเจน อ่า มี สาม ชั้น ขอวาดใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้สถานะพื้นนะครับ n จะเท่ากับ หนึ่ง สถานะ สอง n เท่ากับ สาม ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  อ่ะ เขาบอกว่าถ้าอิเล็กตรอนจาก สาม ตกลงมาที่ สอง อ่ะ เนื่องจากพลังงานที่ สาม เนาะ มากกว่า สอง มันมากกว่า อ้าว คำถามก็คือ เออ พอมันคายพลังงานออกมาจนมันน้อยลง พลังงานนั้นจะกลายเป็นรูปอะไรเนาะ คำตอบนะครับ ธรรมชาติของอะตอมเขาจะแปลงไปเป็นพลังงานที่เขาคุ้นเคยที่สุดก็คือโฟตอน อ่ะ เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะครับว่าโฟตอนคืออะไรเนาะ แต่เอาเป็นว่าเขาคายออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเห็นเป็นแสงอะไรก็ว่าไป อ่ะ แล้วเขาก็เลยถามว่าไอ้แสงตัวเนี้ยมีพลังงานเท่าไหร่นะครับ ก็ เดลต้า E เท่ากับ อี ไอ ลบ อี เอฟ อ่ะ อี ไอ ของเราก็คือที่ อี สาม ก่อน ลบด้วย อี สอง นะครับ อี สาม ของเราก็จะเป็นเลข ของครูเอาเลขข้างบนเลยแล้วกันเนาะ ลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง และ อี สอง ก็เป็นเลข ลบ สามจุดสี่ ลบลบเป็นบวกได้ หนึ่งจุดห้า นิดๆเนาะ น่าจะแถวๆนี้มั้ง ก็ตอบไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ประมาณนี้ อ่ะ ก็ดันได้ออกมาเป็นบวกแฮะ อืม เอาละ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ข้อถัดไป ในรูปแสดงแผนภาพระดับชั้นพลังงานของอะตอมหนึ่ง อ่ะ อะตอมหนึ่งเนาะ ทีนี้ครูขอเน้นย้ำเพิ่มหน่อยในสิ่งที่ครูไม่ได้สอนในคลิปที่แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะเชื่อว่าทฤษฎีอะตอมของบอร์ถูกต้องนะครับ ก็คืออาศัยว่าสูตรนี้ถูกแหละ ไม่มีผิดหรอก เราก็จะบอกว่างั้นทุกอะตอมที่มีลักษณะเหมือนอะตอมไฮโดรเจนต้องคำนวณแบบเดียวกันได้นะฮะ คำว่าอะตอมแบบไฮโดรเจนแปลว่ามีโปรตอนตรงกลาง มีนิวตรอนไหมไม่รู้ แต่ต้องมีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวเท่านั้น อ่า อย่างที่เรารู้เนาะ ลิเธียมมีอิเล็กตรอนสองตัว โบมีนมี เอ่อ โบไม โบมี ไม่ใช่ โบรอนมีอิเล็กตรอนสามตัว อะไรอย่างนี้ เราก็บอกว่า เออ ไม่ได้ เอาอิเล็กตรอนตัวอื่นๆออกไปให้หมด แต่ต้องเหลืออิเล็กตรอนแค่ตัวเดียว ถึงจะคิดได้นะครับ ด้วยสูตรของนิวโบ อ่ะ ทีนี้นะครับเขาบอกว่า พบว่า เอ่อ ตอนแสงมันตกลงมาเนี่ย มีสองเส้น เขาทดลองมาแล้ว โดยที่เขาบอกว่าเส้นที่หนึ่ง เอ่อ ตอนตกมาแบบนี้จะให้ จะแสดง เอ่อ จะสามารถคายพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นเท่ากับ สองร้อย นาโนเมตร ส่วนสอง เขาบอกว่าคายพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน สามร้อย นาโนเมตร เขาเลยถามว่าแล้วสามเนี่ย มีเดลต้า E เท่ากับเท่าไหร่เนาะ ซึ่งดูจากรูปก็รู้เลยว่า เอ้ย งั้นก็หา E นี้ หา E นี้ซะ แล้วเอามา ลบกันจบก็ได้ E สาม แค่นั้นเองนะครับ ก็ไปคำนวณมาเนาะ E เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วนด้วยแลมดานาโนเมตร อ่ะ ยังใช้ได้อยู่นะครับ พลังงานที่เราคำนวณได้ชุดนี้เนาะ มันคือผลต่างพลังงานระหว่างชั้นที่ สาม กับ หนึ่ง นะครับ เอาละ ก็ที่เหลือก็ไปเป็นเรื่องของการคิดเลขเนาะ มันจะได้เลข หก สอง ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ หกจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้ก็จะได้เลข เอ่อ อ่ะ หนึ่งสองสี่ศูนย์ แล้วหารด้วยแลมดานาโนเมตร อุ๊ย ไม่ใช่ ต้อง ต้องเอาของข้างบนก่อนเนาะ ปึ๊บ อ่ะ เดลต้า E ระหว่าง เอ่อ สาม ไป สอง อ่ะ ก็จะกลายเป็นเลข สี่ร้อย กว่าๆมั้ง สี่หนึ่ง สี่จุดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์ประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วเอามาลบกันเนาะ มันจะได้เลข เดลต้า E นี่ออกมาได้เลข สองจุดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์ อ่ะ แล้วที่เหลือก็ไปคำนวณหาความยาวคลื่นมาเนาะ อันนี้จะไม่ยากละ อ่ะ แลมด้าในหน่วยนาโนเมตรของเราก็จะได้เลขประมาณ หกร้อย กว่าๆ มันคูณต่อ หกร้อย เลยแล้วกันจบ อาจจะไม่ถูกนะฮะ ขอบอกไว้ก่อน เพราะไม่ได้กดเครื่องคิดเลขมา ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าการเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานทีนี้เขาบอกขอคำนวณน้อยลงหน่อย อ่ะ อย่างแนวเนี้ยเป็นครูครูจะออกแนวนี้นะครับ เพราะคิดเลขไม่เยอะ อ่ะ อย่างที่แน่ๆเรารู้ว่า อี เอ็น เท่ากับ ลบ สิบสามจุดหก ส่วนด้วย n กำลังสองนะครับ อ่ะ ยังคงต้องใช้อยู่ เดลต้า E เขาบอกว่าเอาอันแรกจาก สอง ไป หนึ่ง ปึ๊บ จะเท่ากับเอา e สอง ลบ e หนึ่ง อ่ะ แล้วเขาบอกให้เทียบกับว่า จาก สี่ ไป สอง อ่ะ เดลต้า E จาก สี่ ไป สอง ก็เป็น e สี่ ลบ e สอง แต่ว่าไม่ได้ให้เทียบพลังงานนะ แต่ให้เทียบความยาวคลื่นของแสง ก็คือสมมุติอันนี้เป็นการทดลองที่หนึ่ง อันนี้การทดลองที่สองแล้วกัน แลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสองมีค่าเท่าไหร่ ประมาณนั้นเนาะ เขาถามว่ากี่เท่านะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเออเราคำนวณเท่าไหร่ มันจะต้องเอาไปเทียบกับ สมการนี้คือ เดลต้า E จะเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วนด้วย lambda นะครับปึ๊บประมาณนี้ อ่ะซึ่งเราจะเห็นว่า เดลต้า E กับ lambda มันแปรผกผันกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาสองค่านี้มาหารกันแหละ เราก็กลับเศษส่วนนิดหน่อยนะฮะ หรือครูจะกำลังจะบอกว่า lambda หนึ่งส่วน lambda สองเนี่ยก็คือ ถ้าอ่ะเบอร์หนึ่งก็คือตัวนี้เนาะอันนี้คือเบอร์หนึ่งนี่เบอร์สอง เบอร์หนึ่งเราก็จะต้องไปอยู่ข้างล่าง เบอร์สองเราก็ต้องไปอยู่ข้างบนประมาณนี้นะฮะแล้วก็คิดเลขมาให้เรียบร้อย อ่ะที่เหลือก็ไม่ยากละ ก็เป็นลบ สิบสามจุดหก ส่วนด้วยสองกำลังสองลบด้วยลบ สิบสามจุดหก ส่วนด้วยหนึ่งกำลังสอง อ่ะแล้วก็ไปลบมาให้เสร็จเนาะ ครูแนะนำว่าให้ค้างเลข สิบสามจุดหก เอาไว้นะฮะเราเลขข้างในก็เลขอะไรก็ช่างมันเถอะ นี้ได้สามส่วนสี่ติดไว้ก่อน ถ้าครูคิดเลขไม่ผิด อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะลบ สิบสามจุดหก หารด้วยสี่กำลังสองลบด้วย ลบ สิบสามจุดหก หารด้วยสองกำลังสองนะครับ อ่ะหนึ่ง สิบสามจุดหก ออกมาแล้วก็เครื่องไหลก็ลบเลขให้เสร็จเนาะ เอ่อหนึ่งส่วนสิบหกบวกหนึ่งส่วนสี่เหรอ ลบหนึ่งส่วนสิบหกบวกหนึ่งส่วนสี่ได้สามส่วนสิบหกอ่ะประมาณนี้ เอาละที่เหลือหยิบไปหารละง่าย แลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองของเราก็จะเป็นเลขเอาข้างล่างตั้ง หารด้วยข้างบนเนาะสามตัดสามก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสี่เป็นคำตอบนั่นเองนะครับก็ จะสังเกตว่าความยาวคลื่นข้างบนมันควรจะยาวไอ้จะสั้นกว่าข้างล่างนะครับเพราะว่า พลังงานข้างบนสูงกว่านะครับอืมก็เลยออกมาเป็นเลขอย่างน้อยต้องน้อยกว่าหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครนะครับที่แบบว่าโอ้ครูตอนมั่วข้อสอบผมอยากจะมั่วให้ช้อยมันน้อยลงอ่ะ ก็อย่างที่ครูบอกไปเนาะอันเนี้ย จากสองไปหนึ่งจะใช้พลังงานเยอะกว่าจากสี่ไปสองก็ ดูจากสมการก็รู้แล้วเนาะยิ่งระดับชั้นพลังงานสูงขึ้นพลังงานศักย์จะยิ่งลดลงแบบ เอ่อเยอะเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่หารเท่าธรรมดาประมาณนั้นเนาะนะครับ อ่ะ ข้อถัดไป เขาบอกว่าสเปกตรัมของสีน้ำเงินเลขนี้สีนี้จากหลอดประหลอด มาจากระดับพลังงานสองระดับพลังงานที่ต่างกันเท่าใดอ่ะคือเขากำลังมองว่าประหลอดเนี้ย น่าจะมี อะตอมคล้ายๆไฮโดรเจนอีกแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้ เขาบอกว่า เออเหมือนกับว่าประหลอดเนี้ยโดนยิงอิเล็กตรอนอ่ะมีประหลอดชุดหนึ่งนะฮะโดนยิงอิเล็กตรอนเข้ามา แล้วมันคายคลื่นไฟฟ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่ะ เขาเลยถามว่าไอ้สองระดับชั้นพลังงานที่มันคายมาเนี่ยต่างมีพลังงานต่างเท่าไหร่ก็คือบอกว่าเดลต้า E เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่แต่เราจะใช้สูตรไหนเนาะก็คือใช้สูตรนี้เลย ก็เป็น หนึ่งสองสี่ศูนย์ แล้วหารด้วย สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า มันต้องไม่ถึง สาม นะครับ ดังนั้นตัด D dog ทิ้ง แต่ต้องเกือบเกือบสามนะครูเดาแล้วกันนะ อันนี้อาจจะไม่ถูกนะฮะ โอเค ก็ตัวโจทย์เขาจะประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็จะเห็นว่า โอ้ คิดเลขยากมากเลย คุณครูที่โรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกแนวนี้นะฮะ แต่จะเป็นออกเป็นแบบข้อสอบแบบ อะไรนะ บรรยายซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแม่นๆว่าลักษณะแบบจำลองอะตอมเนี่ยมันมีการดูดคายพลังงานอะไรยังไงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามีระดับชั้นพลังงานหลายชั้นหน่อย วิ่งขึ้นเป็นการดูดพลังงาน วิ่งลงเป็นการคายพลังงาน ต้องคายออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นประมาณนี้เนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ